วันนี้ครู pusit ก็กินข้าวนะครับ วันนี้เป็นลาบไก่ทอดนะครับ
เยอะๆด้วยออโต้ บักเป๊กสายดักเมื่อกี้ไปถ่ายมันบักเป๊กสายดัก
หาหาอะไรนะ เมื่อกี้สายด่าหัวเบสคุณ
ครูให้มาถ่าย
เออถ่ายช็อตนั้นได้พอดีเลย สายดัก โอ้ตายตายตาย
ระดับเสียเบสนะมากูถ่ายให้ มาถ่ายดิครั้งหนึ่ง จับดิ
พอถ่าย
พอแล้ว พอแล้ว
พอแล้วป่ะโอเค